เรียนสมาธิอย่างถูกต้องถูกวิธี มีผู้บรรยายให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด เรียนฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย มีอาหารว่าง อาหารกลางวันพร้อม ไม่ต้องนุ่งขาวห่มขาว ใครๆก็เรียนได้ เรียนที่สถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา หนึ่งร้อยหกสิบ วัดสารนาถธรรมาราม อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เริ่มรับสมัครแล้ววันนี้ รุ่นที่ ห้าสิบสอง ปฐมนิเทศ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนใจสมัครเรียน ติดต่อสอบถามได้ที่ อาจารย์เอก ศูนย์ แปด สี่ สาม ห้า หนึ่ง เก้า หก สี่ ห้า อาจารย์อุมา ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง แปด สี่ เก้า แปด เจ็ด อาจารย์แตน ศูนย์ หก สาม หนึ่ง เก้า สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า เรียนเชิญทุกท่านนะครับ